สวัสดีค่ะ ซี ดี ดี จัตุรัสนิวกับดิฉันนางสาวพิมลพันธ์ชัยศรีนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาม อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ นายเดช เสนาะคำนายอำเภอจัตุรัส
กำนัน ตำบลบ้านขาม
เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอจัตุรัส
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานใน งานประกาศวาระตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้
จังหวัดชัยภูมิ
โครงการ
โดยมีหน่วยงานราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มองค์กร ภาคีการพัฒนา ที่เป็นกลไกสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบล เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
ร่วมกันขับเคลื่อนงานพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ซึ่งในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกอำเภอจัตุรัส มีเป้าหมายขับเคลื่อนตำบลบ้านขามเป็นตำบลนำร่อง
Change for Good
และจะขยายผลไปสู่ตำบลอื่นๆของอำเภอจัตุรัส เพื่อส่งเสริมให้ผู้นำ กลุ่มองค์กร หน่วยงานภาคีเครือข่าย และประชาชนได้เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินงาน ให้มีความเข้มแข็งทั้งสามมิติ ด้านความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เสริมสร้างขีดความสามารถในการบริหารจัดการตำบล สู่ตำบลจัดการตนเอง
เรามีหนึ่ง
เพื่อใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนา
อ่ะยกลงนิดนึงครับ ทางมีหนึ่งบ้านผู้ใหญ่สิริพรสองครับ
มีการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน จัดการเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน
หลักการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
เกิดเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งตลอดจนประชาชนในตำบล
สามารถที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนได้
น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้เนี่ย
ในการนี้ นายอำเภอจัตุรัสและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ปลูกพืชผักสวนครัว อาทิ พริก หอมแดง แตง ถั่ว บวบ คะน้า เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบล มีไม้ผลอาทิ มะม่วง ขนุน เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น เกิดความตระหนักในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืชและทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตพื้นที่ตำบลและชุมชน ภายใต้กิจกรรมโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การดำเนินงานในครั้งนี้ นายศิรวิทย์ สิริวัฒนโชติกุล รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ อำนวยการและประสานการจัดกิจกรรมดังกล่าว
สำหรับกิจกรรมในครั้งถัดไปจะเป็นอะไรนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ได้ที่นี่นะคะ ซี ดี ดี จัตุรัสนิวพิมลพันธ์ชัยศรีรายงาน สวัสดีค่ะ